สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ พอดีเมื่อวานนี้เจียวไข่ไว้ เจียวไว้5 ฟองแล้วกินไม่หมด ก็เป็นไข่เจียว ก็เลยวันนี้เอามาทำเป็นไข่น้ำซะเลย จะต้มจืดไข่น้ำใส่ผักกาดกระป๋อง แบบเนี้ย ทำง่ายๆเลยค่ะ ก็เอาน้ำใส่หม้อ เอาน้ำใส่หม้อเสร็จแล้วก็ปรุงรสด้วยรสดี พริกไทย แล้วก็น้ำผักกาดกระป๋องเนี้ย เปิดแล้วก็เทใส่ไปให้หมดเลย เนื้ออย่าเพิ่งใส่นะ เนื้อยังไม่ต้องใส่ เนื้อเอาไว้ใส่ตอนที่ว่าไข่สุกแล้ว ใส่แล้วก็ปิดไฟเลย ต่อจากนั้นก็เอา พอน้ำเดือดแล้วก็เอาไข่ใส่ไข่ลง เอาไข่ลงแล้วก็เอาเนื้อผักกาดกระป๋องใส่แล้วก็ยกขึ้น กินได้เลยค่ะ ง่ายๆ อร่อยมากเลย นี่ดูสิคะ ถ้าผักกาดกระป๋องเราใส่ไปแล้วเราต้มไว้อะ ผักกาดมันจะนิ่ม เราทำให้ไม่อร่อย อันเนี้ย พอไข่เดือดแล้วปรุงรสเรียบร้อยแล้วอ่ะ เราก็ ใส่ผักกาดกระป๋องลงไป แล้วก็ปิดไฟเลย แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลย เนี่ยผักกาดดองก็จะกรอบอร่อย นี่ค่ะ